หัวใจเต้นผิดปกติ
ค่ะเราจะต้อง เรียน
อยากจะไปซื้อกันนะครับผมนี่นะครับการแข่งขันมีนักแข่งเชิญเลยนะครับตอนนี้นะครับเรามาขายกันที่นี่แล้วนะครับแบบมาที่เลยนะเวทีนะครับท่องเที่ยวครับท่องเที่ยวด้วยนะครับชั้น
ชมรมกีฬาจักรยานของจังหวัดนครนายกจักรยาน ปั่นพิชิตเขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายกในครั้งนี้
การแข่งขันจักรยานปั่นพิชิตเขื่อนขุนด่านปราการชลของจังหวัดนครนายกสถานการณ์โควิดทำให้ สถานการณ์ของประเทศไทย จะมีนักท่องเที่ยวต่างๆทุกจังหวัดนี้แล้วก็ จังหวัดนครนายกได้กล่าวถึง ครับรวมถึงท่าน หัวหน้าแทนของส่วนราชการนะครับองค์กรปกครอง ส่วนท้องถิ่นท้องที่ทุกท่านนะครับที่กรุณามาร่วม
นคร
ค่ะท่านค่ายลูกเสือสาริกาหรืออยู่ตรงข้ามกับ
ประธาน ตีไปแล้วโอ้โห
เตรียม ตำบลสาริกา
ตำบลสาริกา
ท่านจะนำเป็นมาเชลนำ VIP ค่ะ
VIP
ท่องเที่ยวท่องเที่ยว
สบายหลัง ผมน้ำสบายหลังดูแล้วถ้าเราแผลโอ้โหสุดยอด500 กว่าคนครับพี่ ไปเลย
ทีมแข่งขันนี่จะมีทั้งหมด500 กว่าท่านนะคะ
ทีมแข่งขัน500 กว่าครับ4 โลแล้ว นะตรงไปนี่นะฮะธงสีน้ำเงินนะครับไปรับน้ำดื่มวันละ72 กิโลทุกวัน
คุณเนกบอกไปแต่คุณเนกสู้ไม่ได้หรอก
ผมต่อเลย
รุ่นนี้จะมีจำนวนไอบิ๊กสเต
อย่างนี้คุณเอง K L M N N นะครับ N แล้ว A แล้วนะตามด้วยโก้ นี่คือป้อตู้เตรียมตัว สถานที่ที่ไหนนะเนี่ย
เพจงานปั่นบำรุงอิสลามติดต่อซ้อนดู
สถานที่ที่ไหนนะฮะ
พยาบาลของโรงพยาบาลนะคะ ฉลุเป็นรูป สัญลักษณ์
อะไรกันแล้ว
ค่ะไปแล้วค่ะ และรุ่นท่องเที่ยวนะคะ จำนวน 400 กว่าท่านค่ะ
ครับนำมาแล้วนะครับสำหรับนะครับการ
มาที่
นะครับหรือที่เป็นผู้นำปราการชนรุ่นท่องเที่ยว
ไปท่องเที่ยวผิดเส้นทางเหลือ 300 แล้วค่ะ
นะครับรุ่นท่องเที่ยวนะครับตอนนี้ตามมาแล้ว
รุ่นท่องเที่ยวไปแล้วค่ะ
ตามเส้นทางต่างๆตอนนี้นะครับเราก็จะพาไปนะครับจะเลี้ยวซ้ายพัฒนา
เดี๋ยว VIP ต่อเลยนะคะ เราจะห่างกันประมาณ2 นาทีค่ะ ค่ะรุ่น VIP นะคะวันนี้ เราได้รับเกียรติจากท่านจังหวัดนครนายกและท่านประธานชมรม กีฬาจักรยานจังหวัดนครนายกนะคะแพทย์หญิงณัฐพรประกอบ และ ท่านผู้มีเกียรติอีกหลายๆท่านนะคะให้เกียรติในการปั่นรุ่น VIP ในวันนี้ค่ะในระยะทาง 28 กิโลเมตรออกหน้าประตูไปก็จะเลี้ยวซ้ายเลยค่ะเราจะไม่ไปสวนทางกับเส้นทางของนักแข่งขันนะคะ ขึ้นไปนะคะท่านคิดว่าท่านนั้นคงกลับมาถึงลานได้แก่แห่งนี้ก็จะมารับประทานอาหาร กลางวันด้วยกันนะที่